สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้ is it นะครับ is it ถ้าพูดเราเลยจะเป็น is it is it แบบนี้นะครับอ่ามันจุดจุดจุดอยู่ใช่ไหมนะครับ มันอย่างนั้นไหม มันอย่างนี้ไหมนะครับอ่ามันร้อนไหม มันอร่อยไหม มันเผ็ดไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าคำที่ใช้บ่อยๆในการพูดเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์นะครับคำต่อไปคำว่า good นะครับ แปลว่าดีนะครับ นอกจากแปลว่าดีแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีหลายความหมายนะครับ มันแปลว่าอร่อยดีนะครับอ่าก็ดีนะ สบายดี ดีหรือสวยดี เหมาะสมดีหรือเก่งก็ได้นะครับ โอเค เวลาคนถามว่ารสชาติอาหารหรือเครื่องดื่มเป็นยังไงบ้าง เราก็บอกไปเลยนะครับว่ามันอร่อยดีนะครับ มันอร่อยดีอยู่นะ พูดว่า it is good it is good มันไม่อร่อย เอา not ใส่นะครับ It is not good it is not good มันอร่อยดีไหมอ่าเวลาทำอาหารให้เพื่อนทานนะครับ หรือเราไปทานที่ร้านอาหารก็แล้วแต่นะครับ เราต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษบ้างฝึกพูดนะฮะเราจะได้จำได้นะครับ ก็อ้ำเข้าไปคำหนึ่งแล้วก็เคี้ยวนะครับ แล้วก็ถามเขาได้ทันทีอัตโนมัติเลยนะครับว่าอ่ามันอร่อยดีไหม Is it good? Is it good? Is it good? ใช่ มันอร่อยดี Yes, it is good. Yes, it is good. ไม่ มันไม่อร่อยเลยอ่ะ No, it is not good. No, it is not good. อาหารนี้นะฮะหรืออาหารนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่า the เนี่ยแปลว่านี้หรือนั้นก็ได้นะครับ เป็นการเจาะจงนะครับ ว่าอาหารมื้อนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหรออ่าอาหารมื้อนี้เป็นอย่างไรบ้างหรอนะครับก็อ้ำเข้าไปปุ๊บสักคำหนึ่งแล้วก็ให้เขาเคี้ยวนะครับ เคี้ยวเสร็จปุ๊บก็ถามก็เลยนะครับว่า อาหารเป็นอย่างไรบ้างหรอ How is the food? How is the food? How is the food? มันก็อร่อยดีนะอ่ะอร่อยดีอยู่อ่ะบอกเข้าไปนะครับ It is good. It is good. It is good นะครับจำไว้เลยนะครับนักเรียน เวลานักเรียนไปทานอาหารนะครับ ต้องพกคำนี้ไปเลยนะครับอ่าร้านอาหารที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ต้องจำประโยคนี้ฝึกประโยคนี้ให้บ่อยๆหนักๆเลยนะครับ เวลาเขาอ้ำเข้าไปสักคำหนึ่งหรือเราทำอาหารให้เขาทานนี่นะครับ จะทำให้เขาทานหรือพาไปทานที่ร้านอาหารก็แล้วแต่เขาอ้ำเข้าไปสักคำหนึ่งนี่นะครับ ถามเขาเลยนะครับว่า how is the food? How is the food? นะครับ หรือถ้านักเรียนไม่พูด the นักเรียนก็พูดเป็น your ก็ได้ เพราะอยู่อยู่ในจานเขานะครับ อาหารนั้นอ่า ถ้าเกิดว่าเขาสั่งอาหารตามสั่งมาทานนะครับ เป็นอยู่ในจานของเขาอ่าเขาทานจานเดียว อาหารของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ก็เปลี่ยน the เป็น your นะครับ How is your food? How is your food? How is your food? นะครับ Your แปลว่าของคุณนะครับ อาหารของคุณเป็นอย่างไรบ้างเหรออ่าเพราะว่าอยู่ในจานของเขานะครับ แล้วก็บอกว่ามันอร่อยดีนะครับ It is good. It is good. It is good. ต่อไปถ้าบอกว่ามันเผ็ด ให้พูดว่า It is spicy. It is spicy. It is spicy. มันไม่เผ็ด It is not spicy. It is not spicy. It is not spicy. มันเผ็ดไหม ถามเขาว่า Is it spicy? นะฮะ Is it ถ้าพูดช้าๆเป็น is it อยู่นะครับ ถ้าพูดเร็วจะเป็น sit นะครับ sit อ่าเหมือนใช้สิทธิ์ก็ได้นะครับ Is it spicy? Is it spicy? Is it spicy? ใช่ มันเผ็ดอยู่ Yes, it is spicy. Yes, it is spicy. ไม่ มันไม่เผ็ด No, it is not spicy. No, it is not spicy. นะครับ อาหาร อาหารนี้นะครับ อ่า เวลาเราแปลแล้วแปลว่านี้หรือนั้นก็ได้นะครับ อ่า ที่เขาทานอยู่นะครับ อาหารนี้เป็นอย่างไรบ้างเหรอ How is the food? How is the food? นะครับ เช่นเดียวกัน เปลี่ยนเป็น your ก็ได้ How is your food? How is your food? How is your food? นะเพราะว่าอยู่ในจานของเขานะครับ มันก็มันเผ็ดนะบอกเขาไปเลยนะครับ It is spicy. It is spicy. It is spicy. ต่อไป ถ้าเพื่อนต่างชาติชวนไปดู ไปดูสัตว์เลี้ยง บ้านหรือสิ่งของต่างๆนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเหรอ เราก็บอกว่ามันก็สวยดีนะ อ่า มันสวย มันสวยนะครับ พูดว่า It is beautiful. It is beautiful. It is beautiful. มันไม่สวย พูดว่า It is not beautiful. It is not beautiful. มันสวยไหมอ่า ถามว่า Is it beautiful? Is it beautiful? Is it beautiful?
ต่อไป ใช่ มันสวย Yes, it is beautiful. Yes, it is beautiful. ไม่ มันไม่สวย No, it is not beautiful. No, it is not beautiful. ชุดใหม่นี้นะฮะถ้าอยู่ใกล้ก็แปลว่านี้นะฮะหรือแปลว่านั้นก็ได้ถ้าอยู่ไกลนะครับ ชุดใหม่นี้เป็นอย่างไรบ้างเหรอ How is the new dress? How is the new dress? แต่ว่าชุดต้องหันลิ้นนะฮะควบกล้ำรอเรือนะครับ Dress. How is the new dress? How is the new dress? มันก็สวยนะ It is beautiful. It is beautiful. ต่อไป ถ้าเรากำลังจะไปซื้อเสื้อผ้า แล้วก็เรากำลังลองใส่เสื้อผ้า ที่ห้องลองชุดอยู่ เราก็หันมาถามเพื่อนนะครับ เออเป็นยังไงบ้างเหรอ นะครับ อ่า เราก็บอกว่ามันใส่พอดีเลยนะครับ เขาจะพูดว่า It is fit. It is fit. It is fit นะครับคำว่า fit ไม่ใช่ fit ของคนไทยนะครับ fit ของคนไทยคือ fit ติ้วครับติ้วมันก็คือไม่ซื้อนะฮะ แต่ฝรั่งคำว่า fit มันหมายถึงว่า โอ้ fit พอดีเลยอ่าจำไว้เลยนะครับจำคำนี้เอาไว้เลยนะครับ ว้าว fit พอดีเลย fit พอดีเลย ซื้อเลย อย่างเงี้ยนะฮะอ่าถ้าใส่พอดี เสื้อผ้าหรือรองเท้าอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าหรือมันเหมาะสมมันเข้ากันได้มัน match match กันหมดเลยนะครับ เราก็พูดเลยครับว่า It is fit. It is fit. อ่าใส่พอดีเป๊ะเลย เหมาะสมพอดีเลยนะครับ มันไม่พอดีอ่ะ พูดว่า It is not fit. It is not fit. It is not fit. คำว่า fit ออกให้สั้นๆที่สุดเท่าที่จะสั้นได้นะครับ เพราะมีตัว T กำกับกำกับอยู่นะฮะ ต้องออกเสียงให้สั้นๆ มันใส่พอดีไหมอ่ะ Is it fit? Is it fit? Is it fit? ใช่ มันใส่พอดีเลย Yes, it is fit. Yes, it is fit. ไม่ มันไม่พอดีเลยอ่ะ No, it is not fit. No, it is not fit. ชุดใหม่นี้เป็นอย่างไรบ้างเหรอ How is the new dress? หันลิ้นนะครับ ตรงคำว่า dress นะครับ เหมือนคนชื่อเดชนั่นแหละครับ แต่ว่าหันลิ้นนะครับ How is the new dress? How is the new dress? How is the new dress? อ่ามันใส่พอดีเลยนะครับ ใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับ It is fit. It is fit. It is fit.
ต่อไปถ้าเขาถามถึงสภาพอากาศนะครับ หรืออากาศเป็นอย่างไรบ้างเหรอ ร้อนไหม เราก็บอกไปเลยนะครับว่ามันร้อนนะครับ พูดว่า It is hot. It is hot. It is hot. มันไม่ร้อน It is not hot. It is not hot. มันร้อนไหม Is it hot? Is it hot? Is it hot? ใช่ มันร้อน Yes, it is hot. Yes, it is hot. ไม่ มันไม่ร้อน No, it is not hot. No, it is not hot. อากาศเป็นยังไงบ้างเหรอ How is the weather like? นะครับ the คำว่า the อากาศนะฮะ สภาพอากาศนะครับ เขาเขาจะไม่ใช่คำว่า air นะครับ เขาจะใช้คำว่า weather แต่ weather มีตัว th ต้องลิ้นโผล่ออกมาให้ฟันขบก่อนก็พูด the the นะครับ weather สามครั้งครับ weather weather โอเค ดีมากครับ จะถามถึงสภาพอากาศให้พูดว่า What is the weather like? What is the weather like? What is the weather like? มันร้อน It is hot. It is hot. It is hot. ต่อไป ถ้าเกิดว่าสุนัขของเรานะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ รถรถชนตาย หรือว่าเขาป่วยตาย หรือเขาเป็นอะไรตายก็แล้วแต่นะครับ เวลาคนมาถามหาสุนัขนะครับ หรือว่าเรามีอาการร้องห่มร้องไห้เงี้ยก็ถามว่าเป็นอะไรเหรอ เราก็บอกไปเลยก็ได้ว่าสุนัขของฉันน่ะตายแล้วนะครับ พูดว่า My dog is dead. My dog is dead. นะครับ My dog is dead. สุนัขของฉันไม่ใช่ตายแล้วนะฮะ ก็คือมันยังไม่ตายนะ อ่า ยังหายใจอยู่ ยังหายใจอยู่นะครับ อ่า แต่ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ เราก็บอกไปเลยนะครับว่า My dog is not dead. My dog is not dead. My dog is not dead. สุนัขของคุณตายแล้วใช่ไหม เออ ลองดูซิมันหายใจอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันทำไมมันนิ่งๆอย่างนั้นน่ะนะครับ อ่า หรือเขาอาจจะเป็นครอบครัวที่บ้านหยอกกันก็ได้นะครับ ว่าโอ้เขานอนได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ สุนัขของเขานะครับ โอ้ แม่อาจจะหยอกลูกนะครับว่า เอาลูกสุนัขของลูกตายแล้วใช่ไหมน่ะ มันนอนไม่นิ่ง มันนอนแบบนิ่งเหมือนสุนัขตายเลยอ่ะ ไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย เห็นแม่เห็นนอนอย่างนั้นทั้งวันอยู่แล้วน่ะ ก็คือสุนัขบางพันธุ์มันชอบนอนนะครับ ไม่กินก็ได้นะครับ นอนนอนได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ นอนอย่างนั้นนะครับ นะครับ ก็อาจจะกลางคืนอาจจะแอบไปเที่ยว <laughs> มีนะครับ สุนัขสุนัขที่ครูเลี้ยงไว้นะครับกลางคืนมันแอบไปเที่ยวนะครับ เป็นเจ้าผู้นะครับ มันออกไปหาสาวๆกลางคืนนะครับ แล้วกลางวันมันก็มา <laughs> มันก็มาหลับ มันจะมาก่อนเราตื่นนะครับ มันฉลาดมากเลยนะครับ นักเรียน มันจะมาก่อนเราตื่นพอเราตื่นปุ๊บมันจะ มันก็จะแบบอยู่บ้านแล้วนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยนะครับ เราเห็นลงมาจากบ้านปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นมันนอนอยู่นะครับ นั่นแหละครับตั้งแต่หารู้ไหมว่ากลางคืนมันมันไปเที่ยวครับมันออกไปเที่ยว <laughs> เออนั่นแหละครับ คุณแม่ก็เห็นว่าโอ้มันนอนทั้งวันเลยมันนอนนอนได้ทั้งวันจริงๆแล้วมันเที่ยวมาทั้งคืนนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็อาจจะหยอกๆกันนะครับว่าอ่าสุนัขของลูกอะตายแล้วใช่ไหมอ่าเห็นมันนอนอยู่เนี่ยทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ถามว่า Is your dog dead? Is your dog dead? Is your dog dead? นะครับ เวลาเราพูดอย่างเงี้ยนะครับ มันรู้นะครับ อ่า มันรู้มันจะลืมตามครั้งมันลุกขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ยังไม่ตายนะครับ มันอยู่กับคนเยอะมันก็จะรู้จักภาษาคนนะครับ อ่า สุนัขบางตัวรู้นะครับ เราพูดอะไรเนี่ยมันจะรู้หมดเลยนะครับ นะ โอเค หน้าต่อไปครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราก็หยอกต่อไปนะครับ ใช่ มันตายแล้ว Yes, it is dead. Yes, it is dead. ไม่นะครับ มันไม่ใช่ตายแล้วนะ ก็คือมันยังไม่ตายนะ มันยังไม่ตาย มันยังหายใจอยู่นะครับ อ่า No, it is not dead. No, it is not dead. นะครับ สุนัขของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะแม่ถามนะครับ อ่า หรือเพื่อนข้างบ้านถาม How is your dog? นะสมมติว่าสุนัขป่วยนะครับ ก็ถามกันได้นะครับ How is your dog? นะครับ อ่า หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ่า มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เห็นเขาร้องห่มร้องไห้นะครับ ก็ถามเขาเลยครับ อ่า เห็นร้องห่มร้องไห้ หรือแบบมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเลย แล้วก็ถาม what happened นี่เป็นคำคำที่ฮิตของฝรั่งนะครับ เห็นสถานการณ์ไม่ดีนะครับ เห็นเขาร้องห่มร้องไห้ หรือว่ามีเรื่องมีราวกันฝรั่งจะใช้คำนี้ นักเรียนต้องไปฝึกท่องให้หนักๆเลยนะครับ ประโยคนี้ครับ what happened? What happened? นะครับ อ่า แล้วก็ตอบว่าสุนัขของฉันตายแล้วนะครับ My dog is dead. My dog is dead. My dog is dead. นะครับ อ่า เราอาจจะหยอกได้นะครับ อ่า บางบ้านมีน้องหมา น้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ มันนอนได้ทั้งวันเนี่ยหยอกมันได้เลยนะครับ อ่า มันจะรู้นะครับ บางบ้านเนี่ยนะครับ แต่หมาครูเนี่ยพอหยอกปุ๊บมันจะรู้เลยนะครับ ว่า เอ้ย อ่า สมมติว่าหมาชื่อ จิมมี่นะครับเอ้ยจิมมี่ตายแล้วเหรอ นะครับ มันลุกขึ้นมาเลยนะครับ ทันทีนะครับ <laughs> ว้ายผมยังไม่ตายนะครับ เนี่ยที่บ้านเวลาเลี้ยงหมาก็จะชอบพูดกับเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ มีทั้งหมาและก็แมวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ตรงนี้ เวลาพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขาจะรู้เรื่องนะครับ เรียกชื่อเขาปุ๊บเขาจะมาเลยนะครับ น่ารักมาก โอเค หน้าต่อไปเลยครับ ต่อไป สมมติว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเล่นเกมกันอยู่นะครับ เล่นเกมอยู่ด้วยกันนะครับ เฮ้ย ถึงตาใครเล่นแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ ตาใครเหรอ อ่า เราก็บอกไปเลยว่า เอ๊ะ มันเป็นตาของฉันนะ อ่า ถึงตาฉันเล่นแล้วนะครับ เราพูดว่า It is my turn. It is my turn คำว่าหนึ่งออกแค่เสียงลมนะครับ เป็นแค่เสียงลมเท่านั้นนะครับ turn turn นะครับครูพูด turn เฉยๆได้ไหม ได้นะครับ เพราะเขาเข้าใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไปอยู่ใน มันเข้าไปอยู่ในประโยคเรียบร้อยแล้ว มันมีประธานกริยากรรมเรียบร้อยแล้ว มันก็ถูกนะครับ อ่า แต่เราสอนแบบ อ่า แบบในโรงเรียนก่อนนะครับ เป็นหนึ่งแค่เสียงลมเท่านั้นนะครับ อ่า เราจะออกหนึ่งเยอะนะครับ มันจะเป็น มันจะโอเวอร์ไปนะครับ ออกแค่เสียงลมเท่านั้นเองนะครับ It is my turn. It is my turn. อ่า มันไม่ใช่ตาของฉันนะเออถึงตาใคร ไม่จะไม่รู้ ไม่ใช่ตาของฉันก็แล้วกันแหละนะครับ อ่า ก็บอกว่า It is not my turn. It is not my turn. It is not my turn นะครับ นี่คือตาของคุณใช่ไหมอ่า ถึงตาคุณแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่า ถึงตาคุณเล่นคุณเล่นแล้วใช่ไหม ถามว่า ปีเตอร์อาจจะเอ่ยชื่อเขาก็ได้นะครับ แล้วจำว่า เอ้ยกับใครคาว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยถึงตาปีเตอร์เล่นแล้วนะ แล้วจะพูดถึงใครก็เอ่ยชื่อเขาก่อนนะฮะ สมมติว่าเขาชื่อปีเตอร์นะครับ Peter, is this your turn? Peter, is this your turn? Is this your turn? Peter, is this your turn? นะครับ ได้แล้วครับ ต่อไปเป็นการตอบนะครับ ใช่ถึงตาฉันแล้วนะฮะอ่าใช่ตาฉันตาฉันถึงตาฉันเล่นแล้ว พูดว่า Yes, it is my turn. Yes, it is my turn. ไม่ มันไม่ใช่ตาของฉัน No, it is not my turn. No, it is not my turn. แล้วนี่คือตาของใครเหรออ่าถ้าเราไม่รู้ถึงตาใครเล่นแล้วอ่ะนะครับ ถามว่า Whose turn is this? Whose turn is this? Whose turn is this? อ่ามันคือตาของฉัน ถึงตาฉันเล่นแล้วนะครับ It is my turn. It is my turn. It is my turn. ต่อไปเวลามีคนถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน เราตอบว่าห้องน้ำอยู่บนชั้นหนึ่งนะครับ สมมติว่าอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ The toilet is on the first floor. The toilet is on the first floor. The toilet is on the first floor. ห้องน้ำไม่ใช่อยู่บนชั้นหนึ่ง The toilet is not on the first floor. The toilet is not on the first floor. ห้องน้ำอยู่บนชั้นหนึ่งใช่ไหม Is the toilet on the first floor? Is the toilet on the first floor? Is the toilet on the first floor? ใช่ มันอยู่บนชั้นหนึ่ง Yes, it is on the first floor. Yes, it is on the first floor. ไม่ มันไม่ใช่อยู่บนชั้นหนึ่ง No, it is not on the first floor. No, it is not on the first floor. แล้วห้องน้ำอยู่ที่ไหนเหรอ Where is the toilet? แต่ว่าต้องออกเสียงลมตรง is นะครับ นะครับ ไม่ใช่กินห้องน้ำที่ไหนไม่ใช่นะครับ Where is the toilet? Where is the toilet? มันอยู่บนชั้นหนึ่ง It is on the first floor. It is on the first floor. It is on the first floor. ต่อไป ถ้ามีคนถามว่าบ้านคุณอยู่ไกลไหมกี่กิโลเหรอ นะครับ ก็ถาม how far นะครับ เราเราก็ตอบนะครับว่า เออมันคือ สอง กิโล นักเรียนก็ไปเปลี่ยนตัวเลขเองนะครับว่าบ้านของนักเรียนเนี่ยกี่กิโลนะครับ สามารถไปเปลี่ยนตัวเลขเองได้นะครับ ตามความเป็นจริงนะครับยกตัวอย่าง สอง กิโลก่อนนะครับ มันคือ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน It is two kilometers from here to my house นะครับ from หันลิ้นรอเรือนะครับแล้วก็ลมนะครับ ไม่ใช่กิโลนะครับ ถ้ากิโลเป็นแบบย่อนะครับ เราต้องออกเป็นคำว่าลมนะครับ กิโลม ลม รอโอมอลมนะครับ กิโลม ออกเป็น kilometers สองกิโลขึ้นไปต้องเติม s นะครับ แล้วตัว r from หันลิ้นนะครับ house ต้องออกเสียงลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาใหม่นะครับ มันคือ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน It is two kilometers from here to my house. It is two kilometers from here to my house. มันไม่ใช่ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน It is not two kilometers from here to my house. It is not two kilometers from here to my house. มันคือ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของคุณใช่ไหม Is it two kilometers from here to your house? Is it two kilometers from here to your house?
ใช่ มันคือ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน Yes, it is two kilometers from here to my house. Yes, it is two kilometers from here to my house. ไม่ มันไม่ใช่ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน No, it is not two kilometers from here to my house. No, it is not two kilometers from here to my house. แล้วมันคือระยะทางไกลแค่ไหนเหรอ จากที่นี่ไปบ้านของคุณน่ะ How far is it from here to your house? How far is it from here to your house? มันคือ สอง กิโลเมตร จากที่นี่ไปบ้านของฉัน It is two kilometers from here to my house. It is two kilometers from here to my house. โอเคครับนักเรียน เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปยัง Facebook ด้วยนะครับนักเรียน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมผลงานของครูโจนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ